สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เอิญมากับรถ NISSAN ALMERA นะคะ หนึ่งจุดสอง ตัว E SPORTECH นะคะคันนี้ได้รถเกียร์ออโต้ด้วย พี่ๆท่านไหนที่กำลังตามหาอยู่นะคะ ได้รถปี สองพันสิบแปด เลย เลขไมล์ตัวรถอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ใครที่เข้ามาแล้ว ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เอิญด้วยนะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตรถคันนี้ให้ชมกันเลยนะคะสำหรับราคาของตัวรถคันนี้นะคะอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์เลยนะคะ ค่างวดตัวรถจะอยู่ที่ ห้าพัน บาท เจ็ดสิบสอง อ่า ห้าพัน บาท เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ ใครที่สนใจนะคะ นัดมาดูรถได้ที่เสรีไทย เจ็ดสิบ มีนบุรีกรุงเทพเปิดทุกวัน เก้าโมงจนถึงหกโมงเย็น สามารถมาทดลองขับได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมตัวรถกันเลยดีกว่า ไฟด้านหน้าตัวรถนะคะเป็นแบบ multi-reflector นะคะ กระจังด้านหน้าเป็นโครเมียม มีโลโก้นิสสันอยู่ตรงกลางนะคะ ก็เป็นโครเมียมอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน มาพร้อมกับตัวไฟหน้านะคะที่แบบไม่เหลืองไม่ลาวไม่มีน้ำซึมใดๆเลยนะคะ มีไฟ daytime ด้านล่างมาให้เรียบร้อยเลยนะ พร้อมกับชุดแต่งนะคะ สเกิร์ตข้างแล้วก็ด้านหลังมีมาให้เรียบร้อยเลย ล้อแม็กตัวรถนะคะได้เป็นแม็กเดิมจากโรงงานหัวน็อตสี่รูแบบนี้นะคะ เป็นยาง หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบห้า เป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า นั่นเองนะคะ รถถือว่าสภาพดีมากๆเลยนะ ไฟเลี้ยวแก้มรถนะคะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันเลยนะคะ ความหนาอยู่ประมาณ แปดสิบ นะคะคันนี้ แล้วก็มาพร้อมกับตัวป้ายภาษีนะคะ หมดอีกทีนะคะ ยี่สิบห้า มียหกแปดเลยด้วย นี่ body ต่างๆเดิมๆที่จับตัวรถนะคะ เป็นแบบโครเมียมเงาวับแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีตัวไล่ฝ้าด้านท้ายมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ มีในส่วนตัวสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ถอยอีกสามจุด ด้านหลังของตัวรถนะคะ เขาก็ถือว่าแบบกว้างเลยนะคันนี้ โลโก้ Sportech ก็อยู่ครบเลย ด้านท้ายของตัวรถนะคะ เขาก็จะกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ สามารถใส่กระเป๋าเดินทางสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ ถือว่าแบบกว้างมากๆ คันนี้ประหยัดน้ำมันด้วย เพราะว่าเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง นั่นเอง หัวน็อตต่างๆ เดิมๆ รายละเอียดเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ เดิมๆเลยนะ นี่ หัวน็อตหัวน็อตต่างๆนะคะ เดิมๆเลย รายละเอียดโครงสร้าง เม็ดอาร์คอยู่ครบเลยด้วย ราคาก็ดีด้วยนะคะ คันนี้ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ฟรีดาวน์นะคะ ค่างวดอยู่ ห้าพัน นะคะ พาไปชมภายในกัน นี่ ในส่วนของภายในรถนะคะ ก็จะมาพร้อมกับตัวกระจกเป็นออโต้ฝั่งคนขับ เซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อก แล้วก็ ที่กันล็อกอ่าที่กันเด็กกดนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าเลย พวงมาลัยเป็นแบบสามก้าน ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ ให้มาถือว่าครบเลยนะ นี่ ขับขี่ปลอดภัยแน่นอนนะคะ ได้รถปีใหม่ด้วย เลขไมล์ตัวรถนะอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ มาพร้อมหน้าปัดดิจิตอลพวงมาลัยไม่ช้ำเลยนะคะ รายละเอียดต่างๆเดิมๆเลยนะ นี่ มาพร้อมกับตัวจอนะคะ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี ได้นะคะ แล้วก็แอร์เป็นอนาล็อกนะคะ เป็นแบบหมุนนั่นเอง เกียร์นะคะ ได้เป็นแบบออโต้ด้วยนะ ขึ้นเขาลงเขาคันนี้ก็ถือว่าแบบเครื่องพันสองนะคะพี่คะ ถ้าเกิดเครื่องพันสองเขาจะเน้นไปเรื่องประหยัดน้ำมันมากกว่า เหมือนแบบวิ่งในกรุงเทพวิ่งในต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่ เบาะผ้านะคะ ดูแลง่ายรักษาง่าย คอนโซลด้านบนรายละเอียดต่างๆ ด้านบนนะคะ นี่เลย มีกระจกนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวไฟส่องแผนที่มาให้ แล้วก็มีตัวกระจกนะคะ ปกติอยู่แล้วนะ ที่ต้องมีนี่เลย ที่บังแดด ครบเลยนะคะ คันนี้ราคา สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ค่างวด ห้าพัน นะคะ เจ็ดสิบสอง เดือน ถ้าเกิดสนใจคันนี้นัดมาดูรถได้ที่เสรีไทย เจ็ดสิบ มีนบุรีกรุงเทพ เปิดทุกวัน เก้าโมงจนถึง หกโมงเย็น พี่ๆที่สนใจโทรหาเอิญได้ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ เลยนะคะ ไม่รู้พูดไปหรือยัง แต่ก็ย้ำกันอีกทีหนึ่งนะคะ สนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะ ยังว่างอยู่นะคะ หรือถ้าไม่สะดวกเดินทางมาอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ของเอิญมีเซ็นไฟแนนซ์ให้ด้วยนะคะ ทุกจังหวัดเลยด้วย ใครสนใจก็จองออกรถนะคะ เพียง หนึ่งพัน บาท ถ้าเกิดจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านไม่มียึดมัดจำคืนให้ทุกกรณีเลยนะ รถสวยแบบนี้เลยนะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะสนใจนะคะ ก็ ติดต่อมาได้เลย คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ เบอร์โทรเอิญนะคะ เป็นเบอร์เดียวกันกับไลน์เลยนะ สนใจคันนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ เดี๋ยวเอิญจะมาอัปเดตรถสวยๆกับทุกคนได้ชมกันอีก ไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ